สวัสดีค่ะพบช่อง Explore with Kiki กันอีกแล้วนะคะ เย้ ก้าขอร้องก้า
ไม่ได้เดี๋ยวปิดเสียง
โอเคนะทุกคน
มันไม่มาเลยอ่ะ
เพิ่มเสียงนิดนึงแต่อย่าเสียงดังขนาดนั้น โอเคทุกคนวันนี้นะคะกิกี้ก็จะมาสอนสร้างแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะอยู่บ้านโมเดิร์นนะคะ ทุกคนมันสวยมาก สวยแบบ เพื่อนเห็นเพื่อนต้องร้องว้าว แล้วก็ใหญ่ด้วยนะทุกคนแล้วอยู่ได้จริง ๆด้วย ก็ทำไงไปด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ
มันอีกแล้ว
เราไม่ต้องเตรียมบล็อกไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นเลย
เหลือแค่นิดเดียว
ไม่ต้องเลยแค่มี Minecraft ใช่ไหมกะ
ใช่
แค่มี Minecraft มาทุกคน นี่ Minecraft ของแท้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าของปลอมอะไรไม่ใช่ ให้เรานะคะ ไปโหลดแอปนี้มา คลิปนี้ไม่เกิน5 นาทีทุกคน X Don นะคะ ถ้าเกิดทิ้งลิงก์ได้นะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ คือทิ้งลิงก์ไม่เป็น อาจจะเป็น คราวนี้ทุกคนเราก็เลือกบ้าน เอ้ย ไม่ใช่สิ คราวนี้ค่ะมาหน้านี้ใช่ไหม ให้ทำการนี่มาหน้านี้ความจริงมันจะไม่ค้นหาอะไร คราวนี้ค่ะ ให้พิมพ์ไปว่า modern house นะคะ modern HOS เอ้ย USE นะคะ กดค้นหาไป เน็ตกี้ช้านิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็เลือกบ้านที่ต้องการนะคะ อ่ะกิ๊กเกียวง่ายๆเอาแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็กด open ไป เอ้ย ไม่ใช่สิทุกคน อ่ะทุกคนถ้าเกิดเรานะคะ ได้โหลดเอาไว้แล้วนะคะ มันก็จะมาแบบนี้เลย อันนี้นะคะคือการ fail นะคะทุกคน ถ้าเกิดมาขึ้น fail อ่ะ คือมันจะโหลดไม่ได้เนาะ แล้วก็เอ้ย เข้ามาอะไรเนี่ย ก็ต้องไปหาอันอื่นมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเท่านั้นเดี๋ยวกิกกี้จะลองเอาเป็นอันนี้ด้วยการกด get ไปนะคะ คราวนี้โฆษณามันก็จะเด้งมา แล้วถ้ากี้รู้สึกนะมันต้องรอมาโหลดแป๊บหนึ่งอะทุกคน แป๊บหนึ่ง speed เลย
มันมากอะ
โอเคนะคนมาแล้วค่ะ กด open ไปเลย
เดี๋ยวให้เห็นตอนที่มันเลอะเลอะ
นะคะนั่นก็คือโหลดข้างบน
อันนี้คือวิธีเล่นนะ อันนี้คือวิธีทำนะพี่เกียวค่ะดู
โอเคทุกคนมันได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นว่า fail เนาะ
พี่กี้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วพี่กี้เสร็จแล้ว แล้วก็เวลาลงไปข้างล่างปุ๊บมันจะเจอกับ
สงสารน้องปะ
ไม่สงสาร
พวกเราก็จะมาเจอกับ map แบบนี้เลยนะคะ ให้กดเข้าไปเลย ถ้าเกิดนางเป็น survivor กี้มีวิธีเปลี่ยนอยู่นะทุกคน อ่ะ อันนี้นางเป็น creative นี่ทุกคนบางแบบนะคะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเลย แม้แต่บล็อกดินนะทุกคน มันก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นสวยๆนะคะ แบบนี้ สวยจริงเธอ โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
แป๊บแป๊บมันเร็วไปไหมแป๊บแป๊บแป๊บ
กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มันเร็ว